สวัสดีค่ะ ทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมแอน อรดี ลำเพลิน Official มื้อนี้เฮามาซื้อหม้อหุงข้าวมาให้ยาย มาดูหม้อหุงข้าวมาให้ยายนะคะ เพราะว่าคุณยายเป็นเบาหวานนะคะ แล้วก็คุณหมอจะไม่ให้กินข้าวเหนียว ก็เลยหม้อหุงข้าวอยู่บ้านสิเป็นรุ่นธรรมดาแหมพี่น้องแบบว่าแบบนั้นแหมธรรมดา บัดนี้ก็เลยสิมาซื้ออันแบบดีๆให้คุณยายเพราะว่าจะได้อุ่นทิพย์ก็คือหุงข้าวแบบอุ่นตลอด
เอามันไอ้มันหมุนบ่ได้มั้
พอได้อาจก็ต้องอันนี้เอาแต่ราคาถูกอยู่ค่ะพอซื้ออยู่บ่ได้แพงปานใด
อันนี้
อันนี้อยู่1,000นึ่งอาหารได้
เฮ้ยมันผิดทางวะ
รับประกัน3 ปี เออ มันสิย้อนอยู่ นี่แล้วราคาอันไหน
อันนี้คือราคานี่ราคา
ราคาหยัง
อันนี้ราคานี่
ช็อปทุกพันลด150
อันนี้ราคานี่
ก็อันนี้แพงกว่าอันใหญ่
อ๋อคือสิแพงคือสิแพง อ๋อ มันเป็นดิจิตอล มันเป็นดิจิตอล แต่อันนี้ก็คือเป็นระบบ นี่อุ่นได้พร้อม เออ อันนี้ดี เพราะว่ามีแนวหนึ่ง แล้วหม้อก็สวยด้วยนะคะ ตอนนี้ก็คือทั้งเรือนนี่ก็สิค่อนข้างที่จะกินข้าวเจ้านำยายแล้ว แล้วก็หม้อใหญ่อยู่นะ หรือว่าอยากได้ใหญ่กว่านี้
อันนี้ก็ใหญ่แล้ว
พอดีแล้วเนาะ
ขนาดมันก็บ่ต่างกันเดะ
สวยอยู่เดะเนาะ
ลองเบิ่งอีกบ่ล่ะอันนี้เดะอันนี้อิหยังวะ
โอ๊ย อันนี้มันคือเครื่องปริ้นเถอะ
อ๋อเปิดข้างหลัง
ไม่อะ มันไม่สวย อ๋อ เราต้องเบิ่ง แต่ว่าเพิ่นแนะนำอันนั้นล่ะ
แต่ทรงมันสวย
อันนี้ของ Smart Home อันนั้นแหละสวย อันนั้นแหละดี
มันคือหม้อไง
เออ แล้วก็เบิ่งง่าย
มันมีรูปประกอบ
เออเอาอันมันกดบ่หลายอะ
เนาะ
อันนี้แผ่นแก๊สอันนี้ก็แผ่นแก๊ส
อันนี้มันกับ
อันนี้มัก ที่จริงอะมักอันนี้ แต่ว่ามันบ่มีแนวนึ่ง
อ้าวแล้วถ้าเราซื้อเป็นแนวนึ่งบ่ได้ติ
ข้าวเหนียวเวฟ
มันก็ส่ำแนวนึ่งเดะเพราะว่ามันร้อยเดียว
มันบ่มีอันหนึ่ง
ถามมันเบิ่ง
ข้าวเหนียวก็ได้เห็ดโจก็ได้
พี่อันเนี้ยมันขายแยกไหม
ถึง สั่งศูนย์ได้
อ๋อ
ศูนย์
อ๋อแต่
แต่ว่า
บ่มีแยกแม่นบ่
ตัวครับ
มันบ่มีแยก
งานห่างเขาคือบ่ขายอะไรต้องสั่ง
อ๋อ
แต่คันบอกถึงของเราอันเนี้ย ดีกว่าบ่คะ
อันนี้มันโปรแกรมหลายกว่าครับแต่ว่ามัน
อัน เปิด
มันไม่กดไลค์เทียบ
อันแรกมันมีซึงบ่น่ะ
โตชิบะ มี
เอออันแรกก็มี อันนี้ก็มีนะ
นี่ไงพร้อม
แต่มันก็มีซุอันแหล้วนะ แต่หม้ออันหนึ่งบ่มีแนวจับแหม
เออ แต่อันเนี้ยเลิศ
อันนี้ก็มีเดะ
ฉันชอบ ฉันชื่นมันน้อยโพด อันนี้ก็มีเวลาตั้งเวลาบอกเวลาได้
อืม อืม
เปิดตัวนี้บ่คะ
แม่นครับผม
กดตัวนี้ปึ๊บ แล้วก็ใส่เข้า
อัน บ่ครับผม อันนี้คือปุ่มวอร์มมันครับ
ปุ่มอุ่นแต่ว่าคันปกคือคันเราเสียบปลั๊กแล้วมันขึ้นเลยบ่
แม่นครับผม แม่นครับผมเราก็
อ๋อมันจะขึ้นเลยแล้วก็ใส่
เลือกฟังก์ชันแล้วก็หุงตัวนี้เลยครับผม
อ๋อเลือกอยู่นี่บ่คะ
เลือกตัวนี้ครับ
เลือกตัวนี้
ครับผมเลือกไฟมันจะกระพริบฝั่งนี้
ตึ๊ดตึ๊ด
แม่นครับผม
ตึ๊ด คือจั่งเครื่องซักผ้านี่บ่คะ
ครับผม
แล้วก็ หุงข้าว
ครับ
กดหุงบัดนี้คันยามอุ่นนี่ก็คือเราก็อุ่นอันนี้
แม่นครับผมเสียบปลั๊กแต่ว่าคันบ่กดมันสิบ่
บ่อุ่น
แม่นครับข้าวสิบูด
อืม
ครับผม
ก็คือเราเสียบ หุงไปเลยแบบอุ่นไปเลย
ครับ
อันนี้มันโชว์โดนไปเนี่ย
ตัวนี้คือบ่ครับผมอันนั้นเป็น
อ๋อมันจะเป็นแบบนี้เลย
ครับผมเป็นแบบนั้นเลยครับผม แต่ว่าคันบ่ซีเรียสตัวนี้มีตัวใหม่ครับผมตัวที่18ตัวนี้มีครับ ออกใหม่ครับผม
มีแต่ว่ามันบ่มีอันนั้นแหมครับ มันบ่มีซึงอยากได้ซึงนำ
อ๋อครับมันต้องเป็นรุ่นนี้ <chuckles> เพิ่นน่าสิเก็บกล่องไว้อยู่ครับผมกล่องตัวโซ่
เพื่อเพิ่นแบบอยากอุ่นอยากหยังจั่งซี้แหม อันนี้ก็อุ่นข้าวเหนียวได้บ่คะ
หุงเลยครับผมไม่ต้องแช่ก็ได้ครับ
หือ
ครับผม มีสินค้าอย่างอื่นเพิ่มเติมไหมครับ
หลังจากที่เราไปซื้อ อั่น หม้อหุงข้าวให้ยายแล้วบัดนี้ ก็เลยคิดว่า น่าจะกลับบ้าน เลยนะคะ เพราะว่ามื้ออื่น ถ่าย MV ต่อ มันบ่แล้ว เลย ย้านปลาหมึกมันสิเป็นแนวใหม่ มีเซอร์ไพรส์ค่ะ มีเซอร์ไพรส์ ฮอดบ้านแล้ว ยายนอนหลับ <laughs> แต่ว่า
โอ้ย
อิหยัง <laughs> แล้วตื่นไปนอนแต่โดนติ
บ่
หัวแต่แล้วงานแล้วงานก็เลยไปซื้อหม้อหุงข้าวให้
ติ
ก็เลยว่าคันสิ จักสิมามื้อใดมื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิยาวไปเรื่อยๆก็เลยมามื้อนี้เลย
มาเดึกมาดื่นให้
เออเบิ่งสิพา
โอ้ยอันย้ายมาตินั่น
เออ
บี
ยายมาหาพร้อมก็เลยพาเพิ่นมา
ติ
ไปออกไปได้แล้วออกไปได้แล้ว
นี่ เอาไม่หยังเลย
เออ
โอ้ยหวัดดีหวัดดีเข้าอีหยังนี่ไม่หยังนี่ บ้า
ฮะ
โทรทัศน์ติ มันเคียงไงแท้
ไม่ได้หนีแล้วใจดี
โอ้ยคนนัง เปลี่ยนดอก
นี่
อืม
ทีวี
มือวันที่
55 นิ้ว นี
ถ่ายวิดีโอเนาะ
่ ถ่ายอยู่กำลังถ่าย
บ้านพันบ้านเตย
อันนี้คือเป็นทีวี ดิจิตอลที่ไม่ต้องใช้
บ้าน
เสาอากาศ
แหมบ้านพี่แอมเนี่ย
คือหมายถึงว่าคันสามารถมี Wi-Fi นี่ อยู่บ้านแอนมี Wi-Fi ก็สามารถเชื่อมได้เลย อันนี้ตั้งใจ คือคิดไว้แล้วว่าตั้งใจไว้ซื้อทีวีจอใหญ่ๆบอกไว้กับอาร์ตนี่เนาะ
ตั้งไว้ตั้งไว้
จังตั้งไว้นี่เลยนี่ มาที่จะเบิ่ง YouTube ได้ ยายก็สิบ่ต้องเบิ่งในโทรศัพท์อีก บัดนี้ ตัวนี้นี่ปกติราคาจะอยู่ที่ 20,000 กว่าบาทค่ะ แต่ว่าวันนี้บังเอิญว่าแอนไปซื้อหม้อหุงข้าวมันเลยลดเฉพาะวันของมัน เหลืออยู่ประมาณ 14,700 กว่าบาท ก็ใช้สิทธิ์ลดนู่นนี่นั่นพร้อมก็เลยตัดสินใจซื้อมาเลย55นิ้ว ถือว่าเป็นทีวีเครื่องแรกในชีวิตของเจ้าของพร้อม แล้วก็ตั้งใจสิซื้อให้ยายกับแม่พร้อมเก็บไว้ ถ้าเกิดเรือนแล้วก็สิได้ใช้อยู่นะคะก็สิได้เอาแค่นี้ล่ะเบิ่งแค่นี้ก็ใหญ่สุดแล้ว55นิ้วแล้วนะคะ
อ๋อไว้เก็บสาย
กำลัง ต่ออยู่ เพราะว่า สิเอาให้เพิ่นเบิ่งเพราะว่าปกติยายเลาสิเบิ่ง ปกติยายเลาสิเบิ่งอั่นคลิป YouTube ผ่านโทรศัพท์แม่ รีโมตเครื่องนี้นะ มันต้องนี่เอามาตั้งเออเอาตั้งมันก็ได้รีโมตเครื่องนี้นี่ มันสามารถที่จะเว้าคำสั่งเสียงได้เลย คือว่าเปิด YouTube มา
โอ้ยไปหมองไหนหมอ
แม่เว้าคำสั่งเสียงว่าแอนอรดีนี่ มันสิขึ้นมาเลย
ก็เป็น
ขึ้นรูปแอนอ่ะ
เออสิขึ้นคลิปแอนมาเลย
เอาคือเป็นตาเนี่ยขึ้นของแม่เลยแต่
อันสิไปไว้ในเฮียนใดนี่
เอาไว้นี่แล้วเนาะเจ้าสินอนเฝ้าบ่ซั่น
แม่มีหนูบ่นี่ เวลาเขาเว้าซื่อเขาจากเบิ่งนักร้องดาราคนใดเขาก็
ไปกินข้าวท่านได้แซ่บอยู่นี่เขาเลยว่า
เฮาว่าคันมีตู้โชว์แต่ว่าเฮาเอาทีวีไปก่อน
จ้า
เพิ่น
มันยกได้
ยกได้เลย
ได้อันบ่
นี่เห็นให้พ่อเฮ็ดโต๊ะมานี่ก็
อืม
ตั้งได้เลย ยายก็เบิ่งอยู่นี่
แม่คนสิว่าเบิ่งนำแม่หนูสิซ้ำว่าหนังกลางแปลงตัวนี้แหม
ว้าย อีหลี
แม่ง จักนิ้วนะแอน
55นิ้ว
เขาก็เอาอันหมากนี่
อันแค่
นั่นนะ
<laughs>
เพิ่นดีใจ
เทคไหม
ว่ามึงดูตัดแล้วไม่มี
คุณสุวิทย์ ว่างหรอบ่
วางเร็ว
อันผู้นี้เพิ่นนั่น
บางบอบเก้าจันถือโทรศัพท์มันบ
อันขาดบ่ขาดกันกับ
นี่ก็เป็นหม้อหุงข้าวค่ะ
แอนเป็นมา แอนกิน มันเมียพ่อ บ้าน ผู้ใดมัน ก็มานอน โอ้ย
ยัง
นู่นใช่ไหมซื้อหม้อหุงข้าวมา
นี่
บ่น้อบาดนี่แม่เฮา
ฮะ
เฮ็ดเป็นบ่น้อเฮ็ดแตะรุ่น
ใช้ถือมันกันนะ
เสียบ
นี่มองมองเขาเฮียนแอนก่อน แต่มันก็โดนแล้วหลายปีแล้วแต่ว่า
<laughs> อันโดนจนว่าได้เอาไม้จิ้มแขวงัดตัว
เออแต่ว่านี่คือซื้อมาไว้ให้
โอ้ยเป็นหยังน้อบาดนี่
ยายอั่น
อีแม่เอ้ย
อุ่นมันอุ่นได้แม่อุ่นทิพย์ได้
โอ้ยเสียบปลั๊กบอกเสียบตรงนี้
อุ่นได้ทั้งวัน
เสียบได้
อุ่นหมดมื้อติ
อุ่นเบิดมื้อได้คือจั่งแม่หุงไว้แต่เช้าแม่ก็กินได้อีกสองมื้อพู้นเดะคันอุ่นไว้ตลอด
โอ้ย มาตัวนั้นเป็นไร
ลำโพงนั่นข่อยบลูทูธนั่น บ่มีภาพได้บลูทูธฟังเสียงเอา
มันเปลี่ยนอัตโนมัติ
มื้อนั้นลำโพงบ่ดังเนาะโอ้ยได้เนาะ อันเสียงลูกก็บ่ได้ยิน แม่เฮ็ด
สบายแล้วยาย เพลินแล้วไม่ไปไหนแล้ว ไม่อยากไปไหนแล้ว
เออ Wi-Fi มันเร็วเด้เดี๋ยวมันก็
แม่นครับ
แม่มันก็ชัดคัน Wi-Fi มันเร็วมันก็ชัด
มันเชื่อมอัตโนมัติเลยเนาะความชัด
อืม
ลองเบิ่งพวกอันวิดีโอมัน 8K 4K
เบิ่งแน่เบิ่งแน่มือเบียดนะ
เออ
ผู้ใดล่ะครับ
แอปเปิล
ที่ไปเล่นในเฮานั่นบ่
บ่คนละคน